673 เซิร์ฟเวอร์ใหม่วันแรกทำอะไรบ้าง คลิปนี้มาดูกัน จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม KARUMA นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 673 นะครับผมโอเคนะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับผมวันนี้วันแรกนะครับผมก็นี่เลยนะการล็อกอินนะเป็นวันที่ 1 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำการเล่นนะครับผมตอนนี้ผมก็พลังอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมาพาไปดูนะครับผมการแนะนำการเล่นนะ แล้วก็จะพามาใส่โค้ดนะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี่นะครับผมบอกก่อนว่าผมเล่นเป็นทางด้านสายเติมน้อยนะ ตอนนี้ที่ผมเติมไปประมาณ 250 บาทนะครับผมยอดเติมนะนี่นะเติมไป 56 แบงค์นะครับผมก็เอายอดตรงนี้ไปคูณ5นะครับผมก็จะตกประมาณ 250 บาท 260 บาทประมาณนั้นนะครับผมก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตัวที่ผมจะมีนะผมก็จะเป็นทางด้านราชาใต้ดินนะครับผมแล้วก็ทางด้านใช้คอเป็นทางด้านบาคูซันนะครับผม แล้วก็ฟินิกแมนสุ่มได้จากตัวแดงนะครับผมแล้วก็ นี่เลยเจนอสนะครับผมแล้วก็โจเซมตัวแบกครับผมแล้วก็มีไอ้นี่นะพี่ดำนะครับผมเป็นตัว buff damage กับลด damage ของทีมเราไปนะก็กิวนะครับผมทำกิวอยู่นะครับผม673นะ ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์673นะครับผมสามารถเข้ากิวผมได้นะครับผมมาเข้ากันได้นะแล้วก็ ใครที่ไม่ได้อยู่ในกิวและอยากเข้าแชทกิวก็เข้าได้เหมือนกันนะครับผม add เฟซมาเลยนะ นี่นะพี่พับมิดมากนี่นะครับผม add มาได้เลยนะเฟซผมเองนะโอเค ตอนนี้กิวเราก็อยู่อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตอนนี้กิวเราอันดับ1คือห่างลอยนะ อันดับ2ก็ลดไปเยอะอยู่นะ เห็นไหม top 3อยู่กิวเราหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ อาจจะรวมกิวได้อยู่นะครับผมก็เลเวลที่ผมจบนะครับผมจบที่เลเวล27นะครับผมตอนเช้านี้นะก็เล่นประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมจบ27ได้นะ คือตกเย็นนี้นะครับผมอาจจะจบ28ได้นะ ถามว่า28จบแล้วมันได้อะไรบ้างนะก็นี่เลยนะครับผมไปเลย วันแรกเราสามารถเปิด house ได้ แล้วเราสามารถทำ quest ได้ด้วยแล้วก็จะได้เวลไวกว่าเดิมนะครับผมสำหรับเวล28นะ คือเวลเราจะไวกว่าชาวบ้านเขานะครับผมวันที่2นะก็ถ้ามีทรัพยากรนะครับผมแนะนำว่ากดไปเลยครับผมเวล28นะ ผมจะมาแนะนำนะครับผมว่ากดอะไรบ้างนะครับผมให้เวล28นะ อย่างแรกนะครับผมพลังงานนะครับผมซื้อถึง252ครั้งนะ คือ380ผมจะไม่ซื้อแล้วนะคือมันค่อนข้างเปลืองนะครับผมมองแล้วมันค่อนข้างเปลืองมากนะผมมองว่าเราซื้อแค่252ครั้งก็โอเคแล้วนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็นะครับผมที่เหลือก็ไม่ค่อยจะซื้ออะไรมากแล้ว ซื้อแค่โกไป1แล้วก็แพ็คนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะ ที่ผมจะซื้อไปผมไปทางด้านซื้อแพ็ครายวันนะครับผม35 บาทนะครับผมตรงนี้นะได้80พลังงานมานะตรงนี้ แล้วก็นี่เลยพลังงานได้จุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะ60นะอีก60ที่ผมได้มาคือตรงนี้นะครับผมอีก60แล้วก็นะครับผมอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ได้พลังงานนะครับผมก็คือนินจาตรงนี้นะเป็นสายฟรีก็ได้เหมือนกันนะ นี่แนะนำให้ซื้อนะครับผมมันจะตกประมาณ500เพชรมาแพ็คเนี้ย500เพชรนะ คุ้มนะครับได้150พลังงานนะครับผมแล้วก็ได้ตามาอีก อย่างละ8เนี่ยนะต่อตาต่อสู้กับตาสายอาวุธนะ อย่างละ8ถือว่าคุ้มนะครับผมเราเอามาปลดล็อก ดาวตัวละครได้ด้วยนะตรงนี้นะ ยิ่งเราขึ้น2ดาวพลังเรายิ่งเยอะนะครับผมตรงนี้นะดูนะตัวที่ไม่ขึ้น2ดาวนะ ฟิลิกแมนพลัง 4,400 กับตัวที่ขึ้น2ดาว 5,000 นะ คือห่างกันค่อนข้างเยอะเห็นไหม 6,000 ห่างกัน 2,000 ได้นะ อัพแค่2ดาวเห็นไหมมันขึ้นเยอะตรงนี้แล้วอัพ มันจะปลดล็อกตรงนี้ให้อัพด้วยนะครับผมตรงนี้นะถ้าเราไม่ขึ้น2ดาวมันจะติดล็อกเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัพดาวนะก็อีกหนึ่งจุดเลยนะครับผมเป็นทางด้านอันนี้นะครับผมที่จะสามารถซื้อได้นะครับผม69 บาทนะครับผมได้พลังงานมา120พลังงานผมมองว่าคุ้มอยู่นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ได้เพชรมา420ได้ปล่องม่วงมาลงด่านอะไรด้วยนะประมาณนี้นะ แพ็คที่ควรกดนะครับผมแล้วก็ แพ็คฟูบุกิแพ็คทัตสึมากิตรงนี้ผมก็กดเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ ตัวทัตสึมากิ SNR 1 ตัวแล้วก็ได้ทั้งด้านตัวแดง10ใบได้โค้ชชุด costume ได้ใบซ่องกิว คือไม่มีแพ็คไหนคุ้มเท่าแพ็คนี้อีกแล้วครับผมบอกเลย แพ็คนี้แพ็คที่คุ้มมากๆครับผมสายเติมน้อยก็กดไปเถอะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งแพ็คเลยที่คนกดก็เป็นทางด้าน โบนัสนะครับผมแล้วก็ไปที่ นี่นะ support สมาคมนะครับผมแนะนำว่าให้คนกดนะคือที่มันได้มาทั้งหมดมันจะได้นี่เลยนะ นี่ มันจะ buff นะครับผม buff ผลประโยชน์ก็คือทางด้านโกตรงนี้จะ buff ขึ้น หลายเปอร์เซ็นต์นะครับผม buff ขึ้นมานะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ต้องดูโฆษณานะครับผมสามารถเลือกรับได้เลยนะ เห็นไหมฟังก์ชันข้ามดูโฆษณานะ แล้วก็ทุกวันได้รับฟังก์ชันกวาดล้างเพิ่ม10ก็คือทางด้านตรงนี้นะครับผม ฮัตสึราชามันจะมีกวาดล้างนะครับผมมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเติมของผมนะผมเติมแค่นี้นะจริงๆนะครับผมไม่ได้เติมเยอะนะคือเป็นสายเติมน้อยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแนะนำว่าให้เติมร้านนะครับผมร้านที่ผมแนะนำก็คือร้าน CookieLand Shop นะครับผมร้านที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเองนั่นเองนะ คือเติมร้านนะครับผมมันจะถูกกว่านะ คือเนี้ยผมเติมไปแค่200 บาทเองนะ แต่ว่ายอดเติมในเกมผมมา250 บาทแล้วเห็นไหมแล้วก็ยังเหลืออีกตั้ง50 บาทถ้าเกิดว่าผมจะได้ใช้ปองทั้งหมด300นะครับด้วยงบแค่200 บาทนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเติมนะก็ต่อไปนะครับผมผมพาไปดูลานประลองดีกว่านะครับผมไปที่ลานประลองนะแล้วก็ไปที่ลานประลองไป ก็ตอนนี้ลานประลองเราก็อยู่ที่อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์นะก็แนะนำให้ดันมาผมนะ คือผมดันเยอะมากนะวันนี้ คือใส่เพชรดันเยอะมากดูดิดูผมดันดิ อันนี้ replay อะไรนะ โอเคไปดู replay ก่อนก็ได้อันนี้เจอ bot นะครับผมไม่ค่อยมันเท่าไหร่เจอ bot มันชุดเดียวก็ตายแล้วนะ เรามาดูตอนเราขึ้นอันดับ1ไหมอันดับ1เราเจอใครนะ เว้ยเจอคนให้ผมไปดูนะ พาไปดูเราเจอคนนะครับผมแล้วเขาไม่มีทางด้านเจนอสนะแต่ว่าเรามีนะ เอ้ยเขามีเจนอสเหมือนกันนี่หว่าเขายิงมาก่อนด้วย 40,000นะครับผมทีเราตายไปแค่ตัวเดียวนะผมแล้วก็โจเซผมมันติไปนะครับผมติดสนามล้าง3ตัว ด้านเจนอสระเบิดปืนจักรกลไปนะครับผมเข้าที่หน้านะครับผมแล้วก็ระเบิดตายไปโอเค ขึ้นที่1แบบชิวๆมาเลยนะครับผมตรงนี้นะก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมองว่าคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็เยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยมีตัว bug นะครับผมเพราะมันยังเช้าอยู่ พันด่าเราก็อยู่ที่7ของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมอันนี้ RL วิลินตัวปลอมมาครับเนี่ย ก็ตัวละครสุดแกร่งนะครับผมเราอยู่ที่นี่เลยที่2ที่1เป็นทางด้านนี้นะ ทำไมคนคนนี้เขาอ๋อโหมีของม่วงแล้วคนนี้เติมเยอะเนี่ยทำไม่เล่น เนี่ยเติมเยอะเนี่ยเติมเยอะเนี่ย ว่าแล้วทำไมตัวละครโหดทำไมเขาเติมเยอะนี่หว่า มีที่2นะครับผมตัวละครสุดแกร่งนะ คือคนนี้เขามีทางด้านของม่วงแล้วด้วย เนี่ย มีทางด้านของม่วงแล้วคือ ถ้าที่ผมดูมานะครับผมเขาน่าจะเติมทางด้านแพ็ค ตัวแดงนะครับผมไม่แน่เขาก็จะเติมทางด้านแพ็คนี้นะ แพ็คใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมแพ็ค69 บาท แพ็คนี้ทางด้านสายเติมหรือว่าสายเติมน้อยก็กดได้นะครับผมลุ้นตัวดำไปนะ แต่ว่าถ้าเป็นสายเติมน้อยจริงๆได้1ตัวดำมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ถ้ากดปุ๊บได้12ตัวดำมาก็มองว่าโอเคมองว่าคุ้มนะครับผมสำหรับ ตรงนี้นะเพื่อเราจะได้กาโลเอสเอ้กาโล UR ด้วยนะอ่ะสายเติมที่แบบมีงบนิดนึงนะครับผมก็กดแพ็คนี้ได้นะ149 บาทได้ตัวแดงมา8ใบนะครับผมแล้วก็ตัวม่วง2ใบด้วยนะ คุ้มนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็นี่เลย แพ็คนี้นะครับผมตานะครับผมเติมได้นะครับผม1แพ็ค เอาตามาใช้ก่อนได้นะครับผมทำตัวละครขึ้น3ดาวเหลืองหรือว่าเป็นพวก2ดาวเหลืองที่ยังไม่ขึ้นก็เอาไปขึ้นได้นะครับผม แพ็คนี้แพ็คเดียวนะ มันมีขายอยู่4แพ็คก็กดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็แพ็คนี้ก็ควรกดนะครับผมสำหรับสายเติมหนักๆเนี่ยนะมันได้พลังงาน เราจะได้เวลจบประมาณ30ได้นะครับผมถ้าเรากดแพ็คนี้นะ ก็ตัวแดง10ใบด้วยนะครับผมแล้วก็เพชรอีก500นะ แพ็คนี้ไม่มีตัวแดงโอเคแพ็คตัวแดงก็หมดหลายวันหมดแล้วนะ อันนี้ก็กดได้นะครับผม35 บาทเนี่ยคุ้ม ตรงนี้ก็ไม่มีแพ็คอันนี้ละแพ็คพลังงานละอันนี้ก็กดได้พลังงานละ30ประมาณนี้นะก็สำหรับการผ่านด่านนะครับผมยังค้าอยู่ที่ด่านสุดท้ายนะก็ไปเคลียร์เลย ด่านนี้ด่านสุดท้ายนะครับผมที่เรายังติดอยู่นะ เราไปเคลียร์ผ่านด่านกันนะครับผมกดข้ามไปไม่ได้ แล้วก็ท้าสู้ไปนะครับผมตรงนี้นะ ก็กีนอตเป็นตัวแบกด่านมากๆเลยนะตัวละครที่มันแจก แบกด่านโคตรๆอะผมบอกเลย อันนี้ผ่านด่านก็รับมา แล้วก็ได้ตัวเหลืองฟรี10ใบโอเค รับมานะครับผมตรงนี้นะ แล้วเราตอนนี้เราเหมือนเราขาดตัวแดงอยู่นะ ตัวแดงเรามีอยู่กี่ใบนะตอนแรกที่ผมเห็นผมจะหาตัวแดงจากไหนวะ ผมขาดพลังงาน6อะดิ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมเจอละผมจะหาตัวแดงจากไหนนี่ อีก1ใบ ไปครับผม อย่าลืมนะครับผมหาตัวแดงควรสุ่มนะครับผมตอนนี้ผมก็สุ่มไปทั้งหมด100โลนะขาดอีกแค่1ใบผมก็จะครบ110ใบ ผมต้องการสุ่ม220อะครับผมเพื่อเอาปู่บอมนะผมจะรีบสุ่มให้ไวที่สุดเพื่อเราจะได้ปู่บอมมาเคลียร์ด่านนะครับผมอ่ะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกเลยว่ายาวยาวยาวลูกบวชนะครับผมอ่ะ เราไม่บิดเหมือนตอน670แล้วนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะคือ670มัน คนมาเล่นเยอะเกินไปนะครับผมว่าเรา top ยากนะ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่านะครับผมแบบเซิร์ฟมาเงียบๆคนเดียวดีกว่า ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีตัว bug เยอะเกินไปนะ อันนี้ผ่านด่านมาก็กดเคลียร์ไปนะครับผมอ่ะ คือเล่นเซิร์ฟที่แบบมีตัว bug คนเดียวโหดๆอย่างนั้นก็โอเคนะครับผมแต่แบบ เซิร์ฟนั้นมันโหดเกินนะมันแบบมันก็ไม่ได้ bug มากหรอก แต่คือเขาก็เติมมันเยอะไงหลักพันแบบหลักหมื่นอะผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่าคนเดียวตึงๆเลย แต่มันก็มีคนมาแหละเซิร์ฟเวอร์เนี้ยอาจจะน้อยอยู่นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาลงนะ เพราะคนทำ YouTube มีแค่ผมลงคนเดียวหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีใครมา เราลงคนเดียวตึงๆนะครับผมสายเติมน้อยไปเลยนะ เล่นเป็นทางด้านสายเติมทางด้าน คัมภีร์กับ สายนี่ก็ได้นะเล่นทางด้านสายเขาเรียกว่าสายอะไร คัมภีร์กับสายข้ามโฆษณานะเติมแค่2อย่างโอเคนะครับผมเราก็ทางด้านเคลียร์ได้เหมือนที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มารับตัวแดงอีก1ใบเลยนะครับผมก็จะกลายเป็นทางด้าน10ใบแล้วนะ แล้วเราก็ไปทางด้านนี้เลยนะครับผมเดินไปสุดนะครับผมซ้ายสุดนะ แล้วก็เข้าไปที่อัญเชิญนะครับผมแล้วเราก็มาจะมาลุ้นกันนะตรงนี้นะ คือตัวม่วงเราเกลือมากนะตัวม่วงเราสุ่มไป13ใบอะวันนี้ดูดิ โคตรเกลือไม่ได้แดงเลยนะอันนี้เราไปเกลือนี่ก่อน อย่าทองพออย่าทอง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 โอเค ทอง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  เราไปลุ้นกันนะครับผม ได้ทองหรือเปล่า แม่น กดข้าม กดต่อยนะครับผมแต่ไม่ลุ้นว่าเป็นสีอะไร เกลือไปนะครับผมตรงนี้นะ ก็ตัวแดงเกลือไปนะครับผมตรงนี้นะก็โอเคนะครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์673นะครับผม ก็นี่นะครับผมตัวแดงนะครับผมก็ยังไม่มีใครสุ่มไปถึง200ใบนะปัจจุบันนะนี่นะ คือตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับผมตัวบั๊กอาจจะน้อยอยู่นะ เราก็สุ่มไปทั้งหมด110ครั้งนะครับผมขาดอีกแค่110ครั้งเหมือนกันเราก็จะได้ทางด้านปู่บอมตรงนี้นะ คือแนะนำนะครับผมให้ทางด้านปู่บอมมาเล่นนะถึงแม้ว่า จะมีทางด้านคอจักรพรรดิเด็กเข้ามาหรือว่าเป็นคอเกโลเกโลเข้ามาใหม่ ก็ไม่แนะนำให้นะครับผมถ้าเราเป็นสายฟรีจริงๆเอาบอมมาเล่นก่อนก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะก็ต่อไปนะสำหรับการเติมนะเราก็เติมทางด้านคูปองส้มมานะครับผมเพื่อที่จะไปกดในเกมนะทางด้านแบบนี้มันจะถูกกว่ามากๆนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเติมคูปองส้มนะก็คือไปเติมที่ร้านนะ แล้วก็ร้านเขาเติมคูปองส้มมาให้เราแบบนี้นะ เราก็สามารถเอาคูปองส้มไปกดเติมเกมได้เลยนะเซิร์ฟเวอร์673นะครับผมวันที่1นะครับผมก็จะประมาณนี้นะก็ใครที่เห็นยังไงนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์และกดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับผมแล้วขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ